ใครที่ลดน้ำหนักแล้วท้อง่ายนะครับดูคลิปนี้เลยนะเดี๋ยวหมอหนึ่งจะบอกให้นะครับว่าวิธีแก้เนี่ยทำยังไงคุณจะมีกำลังใจลดไปตลอดจนถึงสิ่งที่คุณเนี่ยตั้งใจเลยนะครับสวัสดีครับผมหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับหลายๆคนถามหมอหนึ่งว่าคุณหมอคะลดน้ำหนักไปได้สักพักหนึ่งแล้วมันท้อจังเลยมันไปถึงเป้าหมายช้ามากๆเนี่ยทำยังไงดีนะครับจากประสบการณ์ที่หมอหนึ่งดูแลนักเรียนมา 30,000 กว่าคนที่ลดน้ำหนักเนี่ยนะบอกเลยนะว่าปัญหาหลักๆของคนที่ลดน้ำหนักแล้วท้อมีอยู่2อย่าง1คือไม่รู้ว่าวิธีที่ลดที่ถูกต้องทำยังไงอันเนี้ยท้ออยู่แล้วพอลดยังไงมันก็ไม่ลงแต่อีกอันนึงที่หมอหนึ่งมักจะเจอบ่อยๆซึ่งหลายๆคนเป็นนะคือลดไปได้แล้วด้วยนะแต่ท้อระหว่างทางเพราะว่าอะไรทำไมมันช้าจังเลยครับหมอเพราะคุณรู้วิธีลดแต่คุณไม่รู้จักร่างกายตัวเองว่าเวลาลดเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นในร่างกายบ้างบางคนเนี่ยตอนน้ำหนักเนี่ยดีๆเลยนะสูง160อ่ะผู้หญิงแล้วกันเนาะสูง160น้ำหนัก50หุ่นเพรียวมากเลยค่ะหมอตอนแต่ก่อนเนาะแต่ตอนเนี้ย160แต่ไปหนัก80แล้วพอลดเสร็จปั๊บลดไปได้10กิโลจาก80มาเหลือ70คุณหมอคะทำไมหน้ายังมีคางยังบวมๆอยู่คะคุณหมอคะทำไมพุงยังเป็นชั้นๆอยู่คะคุณว่ามันเกิดจากอะไร มันก็เกิดจากการที่ใจคุณน่ะหุ่นมันไปตอน50แล้วไงน้ำหนัก50แล้วแต่ตอนเนี้ยมันยังอยู่ที่70อยู่เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเข้าใจก่อนว่ากิโลแรกๆที่ร่างกายเอาออกมักจะเป็นไขมันที่เป็นไขมันอันตรายเช่นไขมันที่พอกอยู่ตามตับตามอวัยวะภายในมันจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าใส่เสื้อผ้าแล้วสบายขึ้นก่อนพอน้ำหนักคุณเริ่มเหลือ60ต้นๆคุณจะเริ่มรู้สึกว่าสัดส่วนโดยเฉพาะหน้าท้องยุบลงชัดเจนจากภาพถ่ายพอเหลือเลข59ปั๊บเริ่มรู้สึกว่าร่างกายกระฉับกระเฉงขึ้นใส่เสื้อผ้าสบายขึ้นมากๆเห็นไหมมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบนี้เพราะนั้นเวลาคุณลดน้ำหนักคุณอย่าไปโฟกัสที่น้ำหนักบนตาชั่งอย่างเดียวให้ดูว่าสัดส่วนดีขึ้นไหมรู้สึกสบายท้องขึ้นไหมสุขภาพดีขึ้นหรือเปล่ามีความเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตประจำวันเล็กๆน้อยๆก็จงดีใจกับมันนะครับแล้วคุณจะเป็นคนที่ลดน้ำหนักแล้วมีความสุขไปจนถึงเป้าหมายได้นะครับเพราะนั้นอย่ามีแต่ความรู้ต้องรู้ด้วยว่าร่างกายเปลี่ยนแปลงแบบนี้แปลว่าอะไร